สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาพอรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนครับ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า และก็มีอากาศร้อนในตอนเมื่อวัน โดยอุณหภูมิสูงสุดแต่วันนี้วัดได้ สามสิบเก้าจุดสี่ องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดตากครับ และก็มีฝนตกเล็กน้อยในบางพื้นที่ โดยรายงานฝนสูงสุดวัดได้ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ ต่อไปเราก็มาพอสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันต่อนะครับ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนในหลายพื้นที่ ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็ทะเลจีนใต้ ประกอบกับลมใต้ และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทย และก็ประเทศไทย ลักษณะจะอี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และก็ลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ตัวนะครับ ต่อไปเราก็มาพอการคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งหน้ากันครับ ภาคเหนือตอนบน อากาศเย็นในตอนเช้า มีอากาศร้อนในตอนเมื่อวัน อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคเหนือตอนล่าง อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนเมื่อวัน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และก็เพชรบูรณ์ครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สุดท้ายนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า และก็มีอากาศร้อนในตอนเมื่อวัน ส่วนทางตอนล่างของภาคจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยเป็นลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และก็มีลูกเห็บตกบางแห่ง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และกับป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรงไว้ตัวนะครับ แล้วก็หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศก็สามารถโทรมาสอบถามกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือว่าจะติดตามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ หรือว่าทาง Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็มีเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน